โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับช่อง punnalife อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ <coughs> โอ้ยเสียงไม่มี นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับส่งลูกค้ากันครับ วันนี้ก็จะเป็นแอปของ Bolt นะครับ เราตั้งภารกิจมาว่าจะรับลูกค้าแบบไม่ยกเลิกเขาเรียกว่าอะไร ไม่ปฏิเสธนะครับ ลองมาว่าจะลองดูว่า จะ คุ้มไหมนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าคนแรกเรียกมาแล้วนะครับ รับตรงแถวพัฒนาการมาตรงแถวมอเตอร์เวย์ นะครับ รับเสร็จเรียบร้อย ก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งเรียกมาครับ ตรงแถวพัฒนาการเหมือนกันครับ น่าจะตรงแถว โรงพยาบาลวิภารามนะฮะ กำลังไปรับลูกค้าครับ ใช้ระยะทางก็น่าจะอีกประมาณ 3-4 กิโลนะครับ ลองดูก่อน ระยะทางไปรับ 3.7 กิโลครับ ใช้เวลาประมาณ 8 นาที 7-8 นาที นะครับ ไปกำลังไปรับลูกค้าคนที่ 2 ครับ เด้งเข้ามาตอนที่มีลูกค้า คนแรกอยู่นะครับ ผมไม่ได้ปิดงานซ้อน นะครับ แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะ กลัว รับเขาเรียกอะไร กลัวตอนไปส่งลูกค้าแล้วมีงาน ซ้อนเข้ามาอย่างเงี้ยครับ จะกระทบกับคะแนนของเราด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ลูกค้า ที่เรียกเราเข้ามาครับ รอนานนะฮะก็เลยปิดฟังก์ชันนี้ไป กำลังไปรับลูกค้าครับ รอบนี้เดี๋ยวสรุปรอบเมื่อกี้ก่อนนะครับ รอบเมื่อกี้ได้ทั้งหมด 98 บาทนะครับ ใช้ระยะทางมาส่งลูกค้าประมาณ 3-4 กิโล นะครับ ประมาณ 4 กิโลประมาณนี้ นะครับ ยังไม่ได้อยู่ดู ระยะทางนะครับ ก็รอบที่ 2 ครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด 206 บาทไปที่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดูเลย เพราะว่ามันได้งานซ้อนเข้ามานะครับ วันนี้เราเริ่มขับออกมาตอน 6:40 นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 7:01 นาที นะครับ เป็นลูกค้าคนที่ 2 ครับผม ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง ไป เดี๋ยวไปรับลูกค้ากัน เดี๋ยวก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะใช้ระยะทางแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ ในการเดินทางในรอบนี้ครับผม โอเคครับทุกคน หลังจากที่มาส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เสร็จแล้ว โอเค มาสรุปการเดินทางรอบเมื่อกี้นี้กันครับ รอบเมื่อกี้ได้ทั้งหมด 248 บาทนะครับ เราใช้ระยะทางทั้งหมด 26.2 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาทั้งหมด 36 นาทีครับผม ข้ามฝั่งมาเลยแถว อะไรพหลโยธิน แถวบางเขนนะฮะ พหลโยธิน 67 ว้า 248 บาท ตอนนี้ผมน่าจะเป็นหนี้โบอยู่เยอะนะ <laughs> เนี่ย น่าจะโดนปิดงานก่อนอ่ะ เดี๋ยวต้องจ่ายหนี้โบก่อนครับ เดี๋ยวน่าจะค่อยจะมี ลูกค้าเรียกมานะครับ ตอนนี้เวลา 7:43 นาทีครับ อาจจะแวะเข้าห้องน้ำกันก่อน แล้วก็ ไปจ่ายหนี้โบกันก่อนครับ หรือเราจะลองดูไหมว่าถ้าเรายังไม่จ่ายหนี้โบเนี่ย จะมีงานเด้งมาไหม <laughs> ตอนนี้ผมเป็นหนี้โบอยู่ประมาณ 390 บาทนะครับ ตอนนี้เป็นหนี้โบอยู่ 390 บาท ต้องจ่ายหนี้โบก่อน เข้าห้องน้ำก่อนไหม มาดูกันครับ 2 แอปนี้ จะมีลูกค้าแอปไหนเรียกมาก่อนกัน มีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ ของ อะไรล่ะ ของโบครับ สรุปว่ายังไม่จ่ายก็ยังมีงานเรียกอยู่นะฮะ นึกว่าไม่จ่ายจะไม่มีงานเรียกละ ระยะทางไปรับลูกค้าครับอีก 3.5 กิโลเมตรครับ ใช้เวลา 10 นาทีเลย โอ้ย เงินมันเกยจังเลย กำลังไปรับลูกค้าครับผม ระยะทาง 3.4 ในรอบนี้เราได้รายได้ทั้งหมด 161 บาทนะครับ ไปส่งแถวเสรีไทย นะฮะ ไปเดี๋ยวไปรับลูกค้ากันก่อนครับ ลูกค้าน่าจะเรียกในรูปแบบของ อะไรล่ะ อะไรนะ Basic ตอนนี้เปลี่ยนจากรูปแบบของ Economy มาเป็น Basic นะครับ ติดจังเลยพหลโยธิน โอเคครับทุกคน หลังจากที่มาส่งลูกค้านะครับ ตรงแถวเสรีไทยครับ มาดูการเดินทางกันนิดนึงครับ การเดินทางทั้งหมดนะครับ เราได้รายได้ทั้งหมด 193 บาทนะครับ ลูกค้ามีส่วนลดอยู่ที่ 58 บาท ลูกค้าจ่ายมาที่ 135 บาทครับผม 135 บาท ใช้ระยะทาง โอ้โห 30 กิโลเมตร ไกลเหมือนกันนะ <laughs> ตกเฉลี่ยต่อกิโลนี่ถือว่าถูกนะครับ 8 7 8 บาท ใช่ไหม 6 บาท ประมาณนั้น 6-7 บาทนะครับ อ่ะ ผ่านไปแล้ว 3 รอบ วันนี้เราได้อยู่ที่ 452 บาทครับ ใช้เวลาไปแล้ว 2 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าเส้นเสรีไทยครับ จะมีลูกค้าเรียกใช้ต่อไหม เรายังมีหนี้ในโบอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้จ่ายหนี้โบเลย จะรับงานได้อีกไหมเนี่ย ถ้ารับไม่ได้เดี๋ยวอาจจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนครับปวดฉี่ละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับ หลังจากที่เราแวะ เข้าห้องน้ำนะครับ กินข้าวแล้วก็เติมน้ำมันครับ 500 บาท ก็กลับมาเปิดระบบอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เวลา 9:18 น.ครับผม <coughs> ผ่านไปแล้วทั้งหมด 3 รอบนะครับ เราได้อยู่ที่ 452 บาทครับ ในวันนี้นะครับ 3 รอบ 3 เที่ยว <coughs> โอ้ย เสียงผมเป็นอะไร เสียงผมเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมจ่ายตัวที่เป็นหนี้ของโบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ติดค้างของหนี้โบละ นะครับ มาดูว่าหลังจากที่เราจ่ายหนี้ไป จะมีงานเข้ามาเยอะไหมนะครับ วันนี้เสียงผมเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เสียงไม่ค่อยดีเลย นะครับ ตอนนี้ก็เปิดระบบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขับมาเส้นรามคำแหงครับ รามคำแหง 199 กำลังจะเข้ามีนบุรีละ แวะเข้าห้องน้ำกินข้าว เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็จ่ายหนี้ Bolt นะครับ เมื่อกี้นี้ ก็เกือบเกือบชั่วโมงเลย นั่งกินข้าวประมาณ 10 กว่านาทีละ แล้วก็แวะ ที่ร้านกาแฟนะครับ ก็นั่งเล่นนั่งชาร์จแบตมือถือไปในตัว นะครับ ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกัน นะ โอเค ก็กลับเข้ามาครับ 9 โมง เดี๋ยวอาจจะเปิดของ Grab มาด้วยครับ อาจจะเปิดของ Grab มาด้วย มา ตอนนี้เอาหมดอะไม่รู้ว่าทั้ง Grab ทั้ง Bolt อะ ช่วงงานเงียบๆครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีงาน เรียกจากลูกค้ากันเท่าไหร่ ของ Bolt นะครับ ผมเปิดทั้ง 3 โหมดเลยนะครับ 3 ประเภทเลยก็มี ตัว Basic นะครับ ตัว Bolt นะครับ แล้วก็ Comfort ครับ ส่วนของ Grab ครับ ผมก็เปิดเกือบจะทั้งหมดเลยนะ จัด Grab grabcar grabsuv grabexpress นะครับ เปิดหมดเลย เผื่อจะมีลูกค้าเรียก ได้งานไหนมาก่อนก็ รับงานนั้นเลยฮะ ก็อย่างที่ภารกิจที่บอกไปนะครับว่าเราจะ ลองรับงานแบบไม่ ปฏิเสธงานเลยนะครับ ใช่ไหมหรือ 7:40 นะที่เราเริ่มวิ่ง มีลูกค้าเรียกโอ้โห 4.3 ไกลจังเลย <laughs> ทำไมไกลจังเลย รอบนี้เป็นรอบที่ 4 นะครับ เป็นของ Bolt ใช่ไหมหนึ่ง ใช่ไหมรอบที่ 4 นะ รอบที่ 3 รอบที่ 4จำไม่ได้ รอบที่ 4 รอบที่ 4ทุกคนหลังจากที่มาส่งลูกค้าเสร็จนะครับ ค่าโดยสารทั้งหมด 96 บาทนะครับ ลูกค้ามีส่วนลดอยู่ที่ 38 บาท เราได้อยู่ที่ 58 บาทครับผม อะไรนี่ <laughs> มารอบที่เท่าไหร่ รอบที่ 4 นะใช่รอบที่ 4 นะครับ ค่าโดยสารทั้งหมด 96 บาท นะครับ แล้วก็ ใช้ระยะทางทั้งหมด 5.3 กิโลครับ ใช้เวลา 8 นาทีนะครับ มารอบที่เท่าไหร่นะ รอบที่ 4 อ่ะ ก็ตอนนี้ก็เปิดระบบต่อครับผม ยังไม่มีคนเรียก ตอนนี้เวลา 9:47 นาทีนะครับ ก็เราเริ่มวิ่งตั้งแต่ 6 โมงกว่าเนาะ ไม่ใช่ 7 โมง 6 โมง 6 โมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็จริงๆก็น่าจะผ่านไปแล้วทั้งหมด 3 ชั่วโมงครับ เราแวะเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ในระบบก็ไม่ได้เอามาคิดคำนวณด้วยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยครับ ถ้ามีลูกค้าเรียกตรงไหนรับตรงไหน แล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันครับผม วู้มีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ กำลังไปรับลูกค้าอีก 2.7 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาทั้งหมด 6 นาทีนะครับ ว่าน่าจะเป็นรามคำแหง หรือว่าตรงสัมมากรหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันเชิญครับโอเคได้ขอบคุณมากครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่มาส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนตำแหน่งการจับมือถือนิดนึงฮะ ตรงนี้มันร้อน เครื่องมันร้อนนะครับ ก็เลยต้องย้ายมาติดข้างล่าง นะครับ มาเรียบร้อยครับผมส่งเรียบลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด 155 บาทนะครับ ลูกค้ามีส่วนลด 31 บาทครับ เหลืออยู่ที่ 124 บาทครับผม ระยะทางมาส่งก็ 20.1 กิโลเมตรครับ แล้วก็ ใช้เวลาทั้งหมด 35 นาทีครับ รถติดนิดนึงนะฮะ น่าจะมีอุบัติเหตุครับ ผมก็เลยต้องเลี่ยง ทางนิดนึง มันก็เลยต้องใช้ระยะทางเยอะ กว่าปกติ มา ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งรอบครับ 5 รอบแล้วตอนนี้นะครับ ได้เงินทั้งหมด 665 บาทนะครับ จริงๆเราน่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะได้เยอะกว่านั้นนะ เราน่าจะได้อยู่ที่ 790 บาทครับ หักค่านู่นนี่นั่นของแอป นะครับ เราเหลืออยู่ที่ 665 บาทจุด28 สตางค์ครับผม มีลูกค้าเรียกเนี้ย ไปไหนเนี่ย ลาดพร้าวซอย 27 โอ้ย ไม่ไปได้ไหมเนี่ย เซนจูรี่ออนนุช ว่าจะไม่นั่นละ อันนี้ครับวันนี้ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันครับ ระยะทางทั้งหมดที่เรารับส่งลูกค้านะครับ ตั้งแต่ช่วง 6 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เวลา ไหนนะ เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ <laughs> ไม่เห็นเวลา เวลา 10 โมง 35 นะครับ 10 โมง 35 รายได้ทั้งหมดที่เราได้นะครับ ก็คือ 665 บาทนะครับ จุด28 สตางค์นะครับ เราใช้ระยะทางทั้งหมด 111.5 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาในการออนไลน์ทั้งหมดนะครับ 3 ชั่วโมง 22 นาที นะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 12 กิโล 12.6 กิโลต่อลิตรครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ได้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการขับรถ ไม่นานเท่าไหร่ครับ 3 ชั่วโมงกว่านะครับ รู้สึกเพลียๆด้วยแหละ วันนี้ก็ตื่นสายด้วย 6 โมงกว่า นะครับ ก็ได้ค่าโดยสาร 665 บาทนะครับ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่งนะ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ดูกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของโบครับ รับส่งได้ทั้งหมด 6 รอบครับ เดี๋ยวมาดูรอบการเดินทางเนาะ รอบแรกเราได้ทั้งหมด 98 บาทนะครับ รอบที่ 2 เราได้ 248 บาท รอบที่ 3 เราได้ 193 บาท รอบที่ 4 เราได้ 96 บาทนะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายครับได้ 155 บาทครับผม โอเค เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้ขอตัวไปแล้ว สวัสดีครับ Yeah.